เดี๋ยวหาตามชุดเซ็กซี่ราคาสักหนึ่งเพชรก่อนนะคะทุกคน เฮ้ย ถ้าฉันไม่เซ็กซี่นี่เธอจะไม่มองฉันเลยใช่ปะ ให้มัน หาชุดเซ็กซี่ก่อนนะ เมื่อวานอะเราเห็นเราอยากแบบ เออ แบบเอาชุดแบบนมโตๆอะทุกคน เออ ขอแบบชุดนมโตราคาสักเพชรเดียวอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในช่วงแบบงบ อยู่ในช่วงประหยัดนะคะ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ต้องขอประหยัดตังค์ก่อนนะคะ เนื่องจาก เออยังไม่ค่อยมีเงินนะคะ ยังไม่ค่อยมีเงินเติมเกมเลยนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวหาชุดนมโตแบบหนึ่งนะ ว้าย ชุดนี้ก็ยังไม่เซ็กซี่อ่ะ เออ ยังไม่เซ็กซี่เลยอ่ะ มีชุดไหนที่แบบว่าใส่แล้วแบบนมโตใหญ่มโหฬารอะไรอย่างเงี้ย ไหนดิ เดี๋ยวขอดูชุดที่ฮอตตอนนี้นะ มันจะมีชุดแบบนมโตๆหรือเปล่า เออ มันต้องเปลี่ยนชุดไป เออ ดูก่อนนะ ขอเลือกก่อน มีงบแค่สองเพชรเท่านั้นแหละฉัน สามเพชรฉันไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวหาชุดนมโตๆ เซ็กซี่เซ็กซี่ก่อน จะมีไหมเนี่ย มันมีแต่ชุดแพงๆเลยอ่ะ ใครพอจะรู้จัก เป็นร้านแบบชุดนมโต เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง แต่มันไม่มีเป็นชุดไง เฮ้ย โคตรนมโตเลยอะทุกคน เฮ้ย นมโตมาก อยากได้แบบเป็นชุดน่ะ เดี๋ยว ไม่มีแบบเป็นชุดเลยเหรอ มันมีแบบเป็นเซตด้า อะไรคะทุกคน พี่ลองกลับเข้าห้องแล้วกดดู ไม่เอาไม่เอา เราจะไม่เลียนแบบใครนะคะ เราจะแต่งตัวสไตล์ของเรา เราจะเซ็กซี่แบบมีคนเดียวในโลกอะไรแบบนี้นะคะ เฮ้ย ฉันอยากได้ชุดนมโตอ่ะ เอาแบบนมโตแบบนมทะลักเลย เดี๋ยวไปดูชุดร้านนี้ก่อน ฉันจะเป็นนางแมวยั่วสวัสดเธอ เออ เฮ้ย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 ชุดร้านนี้โอเคปะวะ โอเคเปล่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ของงบแค่หนึ่งเพชรพอนะคะวันนี้ เฮ้ย ชุดแบบรัดรัดรัดอ่ะ โอ้ย อันนี้ก็ เฮ้ย ทั้งนมใหญ่ทั้งตูดใหญ่ โอ้ย แต่มัน แต่มันต้องสามเพชรเลยอ่ะ เฮ้ยฉันเห็นชุดเซ็กซี่แล้วเว้ยทุกคนเฮ้ยคือคืออะไรอ่ะเฮ้ยมันโคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็ยังไม่ค่อยเซ็กซี่เท่าไหร่อ่ะเออทุกคนน่าจะ น่าจะได้ร้านนี้แหละ เดี๋ยว เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยโอ้โหนมทุกคนโคตรใหญ่เลย โหแต่มันสีเพชรไงประเด็นคือ ประเด็นคือตอนนี้มีแค่สองเวโอ้ยชุดนี้ โอ้ยคือชุดร้านเนี้ยโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะแต่ติดใจชุดนี้ว่ะทุกคน เฮ้ยดูแบบอุ๊ยมีร่องอกอะไรเงี้ยเออ มีร่องอกแบบร่องอกเลิศๆอ่ะเออ เฮ้ยชอบชุดนี้อ่ะตูดใหญ่ว่ะทุกคนเฮ้ยดูตูดมันดี <laughs> เฮ้ยทุกคนพี่หาเจอชุดที่เซ็กซี่แล้วนะราคาสองเพชรเออดูดูเฮ้ยดูสีแล้วดูตูดมันเออโคตรเซ็กซี่เลยเอองั้นเดี๋ยวเราขอ เออแต่งชุดแบบนี้นะเออเห็นชอบมองก็แปลกนะผู้ชายถ้าแบบว่าชอบมองแบบเฮ้ยผู้หญิงแบบเซ็กซี่เซ็กซี่แล้วถ้าเราแบบ แต่งตัวเซ็กซี่บ้างแล้วเขาอะจะว่ายังไงอ๋อฉันจะไม่เป็นมนุษย์ป้าอีกต่อไปแล้วฉันไม่แคร์ฉันจะแต่งชุดนี้แหละทุกคนโอ้ยฉันชอบตูดมีความแบบ เฮ้ยฉันจะเป็นนางแมวยั่วสวัสดนะคะทุกคนงั้นเดี๋ยวเราจะซื้อเลยนะจ๊ะ เออเดี๋ยวเราทำการซื้อชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะบันทึกแล้วเราก็ไปเปลี่ยนทรงผมก่อน ทรงผมนี้มันไม่เซ็กซี่เว้ย เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนรองเท้าด้วยเดี๋ยวนะขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน เอารองเท้าเดี๋ยวนะขอไม่ซื้อรองเท้าใหม่นะเพราะว่าพอดีตังค์หมดแล้ว อืมเอารองเท้าส้นสูง เดี๋ยวดูก่อน ว่าจะเอารองเท้าไหนดี เฮ้ยชอบความตูดใหญ่ของชุดนี้มากอะทุกคน เฮ้ยมันดูแบบเอ้ยตูดใหญ่อะเออ เอานี้แล้วกันเอาเอารองเท้านี้แหละ หรือว่าอันนี้ดีเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้ดีกว่าเฮ้ยอันนี้แหละเออพี่ว่าอันนี้แหละ เฮ้ยอันนี้แหละเออดีละ เดี๋ยวเปลี่ยนทรงผมแป๊บนึงเอาทรงผมแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยพอมองมาเห็นปุ๊บก็ต้องเห็นนมชัดๆนะโอ้ยทุกคน ถ้าผมสั้นมันจะดูมันจะดูแบบ เท่ป่ะทุกคนเฮ้ยโอ้มันบักแตงโมโอ้ยแน่นอนเฮ้ยแน่นอนนะเออ นมโต ใช่ไหมผู้ชายชอบแบบนมโตๆใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เว้ยเดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวขอเลือกทรงผมก่อน เฮ้ย ลูกสาวเบลแมวเว้ย เอาวันนี้แหละทุกคน เออ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเล็บก่อนนะ เออ จะคาบดอกกุหลาบด้วยเว้ย เออ ขอเป็นเล็บแบบ เออ เล็บนี้แหละ นี่มันต้องเล็บนี้ฉันจะไปข่วนหน้ามัน เฮ้ย อันนี้ดีกว่า มันเข้ากับชุดของพี่ที่สุดแล้วว่า เออ ชุดนี้แหละ เมื่อกี้เขามี เขามีอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรอยจูบที่บนใบหน้าด้วยใช่ไหม เออ งั้นพี่ก็จะมีรอยจูบที่บนใบหน้าเหมือนกัน โอ๊ย แบบว่า เฮ้ย ผู้ชายมาจูบฉันน่ะ โอ้ เราก็ฝากรอยจูบไว้ที่หน้าของฉันอะไรแบบนี้ ทุกคนคะ สำหรับใครที่แบบว่า เฮ้ย อยากแต่งตัวแบบ เซ็กซี่ เซ็กซี่ ตูดเป็นตูดอะไรเงี้ย แนะนำนะ แนะนำ ไม่เอาแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ย โอ้ย ดูดี ดูดี หุ่นไม่เซ็กซี่ไง นี่ มันต้องแบบนี้ เซ็กซี่มาก เออ ต้องหุ่นแบบนี้นะทุกคน อ่า ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว <laughs> โอ้ my god ทุกคน ทุกคนว่า โอเคปะ โอเคปะ เอาสีผิวนี่แหละ ไม่ ยังไงอะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ ไม่ขาวเกินไป เออ ทุกคนคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างห้องเลยนะคะ เราไปสร้างห้องค่ะ แล้วชวนมันมาค่ะ มันชอบใช่ไหม ผู้หญิงเซ็กซี่แบบเนี้ย เออ เดี๋ยวพี่ก็จะทำการสร้างห้องส่วนตัวอยู่กับเขาสองคนนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าเขาอ่ะ เออ จะพูดอะไรกับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออ เอ้ย มาดูกันนะคะ อุ้ย คนอะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ เออ โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ เดี๋ยวจะเต้นยั่วอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเราจะเต้นยั่วอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เออ เดี๋ยวชวน เดี๋ยวชวนก่อน เดี๋ยวชวนก่อน แล้วมันอ่ะจะพิมพ์อะไรบ้าง เอ้ย มันเข้ามาแล้วเว้ย เออ แล้วก็เต้นค่ะเต้น เออ เออ มาดูว่าเขาจะพิมพ์ว่าอะไรบ้างนะคะ เออ เรามาดูนะคะ ปฏิกิริยาของเขาว่า เออ เขาจะแบบว่า ว่าอะไรพี่ไหม เออ เดี๋ยวตอนนี้ก็แบบว่า เต้นแบบเต้นแบบ เออ เต้นยั่วก่อน เต้นยั่วก่อน เออ ไม่ใช่แบบไม่ได้ยั่วดิ ก็คนมันเซ็กซี่อยู่แล้วว่า เฮ้ย พิมพ์มาแล้วเว้ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้อ่ะ อืม เราจะตอบว่ายังไงดีอ่ะ ก็ชอบคนเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ เออ ใช่ไหม ก็ชอบคนเซ็กซี่ เออ เราไม่พูดนะ เดี๋ยวมันได้ยินว่าเราไลฟ์อยู่ ก็ชอบคนเซ็กซี่ เลยแต่งเซ็กซี่ให้ดูไง เออ เออ ก็เลยแต่งเซ็กซี่ไง เออ ชอบไม่ใช่หรอแบบ เออ ชอบดูผู้หญิงเซ็กซี่ แล้วพอเราอ่ะจะแต่งตัวเซ็กซี่บ้าง มันไม่ได้หรือไง เออ ใช่ไหม เออ มันก็ไม่โป๊เท่าไหร่นะ ดูสิ ชอบความเซ็กซี่นมใหญ่นมโต เออ เฮ้ย ตูดเป็นตูดอะไรแบบเนี้ย ไม่ชอบหรอเนี่ยอาหันตูดให้ดู <laughs> ทุกคนเราหันตูดให้มันดูเว้ย เออ เออ เรา เราจะหันตูดให้มันดู เออ แล้วมันจะทำยังไงนะทุกคน เออ เดี๋ยว warm up ก่อน warm up ก่อน อ่ะ แล้วแบบชีแบบเงียบอะไรอย่างงี้นะคะ คือเงียบไง เออ เงียบทำไมอ่ะ เออ เงียบทำไมอ่ะ มันแย่มากขนาดเลย ยังไม่ตอบ ยังไม่ตอบ มาดูว่าเขาจะตอบอะไรบ้าง อ่า มาดูว่าเขาจะตอบอะไรบ้างนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะแบบว่า เฮ้ย ชวนเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ย ชวนเพื่อนผู้ชายมาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็แต่งตัวสวยแล้วไง โอ้ เฮ้ย ตอนนี้แบบ ชวนเพื่อนผู้ชายมา อุ้ย ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเพื่อนผู้ชายสักเท่าไหร่นะคะทุกคน เราต้องไปหาเพื่อนผู้ชายมาซะแล้วแหละ เออ มาแก้เผ็ดเขาค่ะทุกคน ใช่ไหมโฮ้ย ไม่มีใครออนเลยเหรอ เพื่อนผู้ชายนะตอนตอนเนี้ย เฮ้ย มันพิมพ์มาแล้วเว้ย พิมพ์มาแล้วเว้ย มันพิมพ์อะไร โชว์แบบนี้ได้ไง ทำไมอ่ะ เออ เดี๋ยวจะตอบกวนมานะ ทำไมอ่ะ โอ้ใช่ไหม ก็คนมันสวยอ่ะ เออ เออ ดูสิทุกคน เซ็กซี่ไปละ ชอบมองคนเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ เออ ก็แต่งตัวเซ็กซี่ให้เห็นแล้วไง เฮ้ย มันแบบ เอ้ย มันแย่ว่ะ อะไรอย่างเงี้ย คอยดูแบบ ทุกคนเราจะทำให้มันแบบ หัวร้อนไง เออ เราจะทำให้มันแบบหัวร้อน ทำไมอ่ะ เออ ยังไม่ตอบ ยังไม่ตอบ เออ คงอึ้งกับความสวยของฉันใช่ไหมล่ะ ก็เข้าใจนะ โอ๊ย ร้อนจัง อากาศมันร้อนไง ก็เลยแบบต้องใส่ชุดแบบนี้อ่ะ เอ้ย ทุกคน มันหัวร้อนแล้วเว้ย ทำไมอ่ะ ชอบมองสาวเซ็กซี่ไม่ใช่หรอ พอเขาแต่งตัวเซ็กซี่แบบเนี้ย แม่ ไม่ชอบ แล้วไง ใครแคร์อ่ะ เออ ใครแคร์อ่ะ ทุกคน ไม่แคร์เว้ย เออ พี่ก็จะไม่แคร์นะคะ เออ เชอะไม่แคร์ ไม่แคร์ค่ะทุกคน พี่ไม่แคร์ค่ะ เออ ก็ชอบแต่งตัวแบบนี้อ่ะ โอ้ยอากาศก็ร้อนจังเลย โอ้ยร้อนเวอร์เออ เราก็จะทำท่ากวนเขาต่อไปนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาอ่ะ จะทำยังไงกับเรา เออ เออ พอเราแบบแต่งตัวแบบว่า แต่งตัวแบบไม่เซ็กซี่ ไม่สนใจไง แล้วไงอ่ะ พี่ไม่แคร์เออ เรามาดื่มกันเถอะค่ะ เออ เราจะไม่ต้องไปสนใจผู้ชายแบบนี้นะคะทุกคน เออ ก็แล้วไงอ่ะ เออ ใช่ไหม ไม่ชอบที่ฉันแต่งตัวเซ็กซี่ แต่เธอก็คือแบบ ก็ชอบมองสาวเซ็กซี่ไง เออ ก็ไม่เข้าใจนะ คือแบบชอบมองแต่สาวเซ็กซี่ แล้วแบบฉันแต่งตัวเซ็กซี่เป็นผิดตรงไหนอ่ะ เออ เป็นผู้หญิงเราก็ต้องแต่งตัวแบบเซ็กซี่ปะวะ เฮ้ยทุกคนแบบแลดูแบบกระวนกระวายเว้ย เออ เออ ก็เราก็ยังไงปล่อยให้เขาแบบ เออกระวนกระวายใจหลังจากที่อะไรคือแบบอยู่กับสาวๆไง ไม่สนใจฉันไง เออ แล้วไง ก็ทำหน้านิ่งอ่ะ เออ ก็แล้วไงอ่ะ ทำไมต้องแคร์อ่ะ เออ ใช่ไหม เฮ้ย ทุกคนเรามีความสุขมากเลยนะ มีความสุขกับการแกล้งแฟนของเราไง เออ มันก็ต้องแก้เผ็ดอย่างเงี้ย ก็ชอบมองสาวเซ็กซี่ไง ก็เลยแต่งตัวเซ็กซี่ให้ดู เออ ใช่ไหม ก็ชอบไม่ใช่หรอ แบบผู้หญิงเซ็กซี่ ก็เลยแต่งตัวเซ็กซี่ให้ดู เออ แล้วแบบเนี้ยก็มาโกรธเรา มันใช่ประเด็นหรอ เออ มันใช่ประเด็นหรอ ที่แบบว่าก็แล้วไงอ่ะ ก็เธอชอบคนเซ็กซี่อ่ะ เราก็เลยแต่งตัวเซ็กซี่ไง แล้วไงอ่ะ เออ แล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ ใครแคร์วะ แล้วไง ใครแคร์ เออ หายหัวร้อนเลย หายหัวร้อนเลย มาดูว่ามันจะหัวร้อนอีกไหม เฮ้ย อันนี้คืออะไร คือฝนตกเป็นเพลง เอ็ม วี ว่างั้นเหรอ จะร้องไห้เหรอ เออ ธีมฝนก็มาจ้า เฮ้ย คือ คืออะไร คือ คืออะไร คืออะไร ทีเนี้ยมาทำเป็นห่วงฉันเหรอ เออ ทำไมอ่ะ จะแต่งตัวเซ็กซี่หน่อยไม่ได้หรือไง จะโชว์แบบ เออ บั้นท้ายสวยๆอะไรแบบนี้ ทุกคนแบบมีความสะใจมากๆเลยนะ สำหรับการแกล้งจักกี้ในวันนี้ก็คืออะไรอ่ะก็ชอบคนเซ็กซี่อ่ะ ก็เลยแต่งตัวเซ็กซี่ให้ดูไง เออแล้วคืออะไรอ่ะไม่ชอบก็ ก็แล้วไงอ่ะก็เธอชอบมองคนเซ็กซี่ ฉันก็เลยแต่งตัวเซ็กซี่ให้เธอมองเธอจะได้มองฉันแค่คนเดียว แล้วเนี้ยเธอก็มาแบบเฮ้ยไม่ชอบว่ะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วไงอ่ะโอ้ก็แล้วไงอ่ะใครแคร์อ่ะเออ ใครแคร์ใช่ไหมอ่ะโอ้ทุกคนคะตอนนี้นะคะใครที่ ขอต้อนรับเข้าสู่แฟน Aunny TV นะคะ คุณน้องอะไรเนี่ย คุณน้องว้าวโอ้ my god แฟนคลับพี่มาแล้วค่ะโฮยขอขอบคุณนะคะที่สมัคร supporter กับช่อง Aunny TV ของเราขอบคุณนะคะที่แบบว่าคอยสนับสนุนโฮยน่ารักที่สุดเลยอ่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ้าวแล้วไงอ่ะหัวร้อนแล้วไงอ่ะโอ้ยมันน่าตลกมากเลยอ่ะทุกคนอุ้ยแต่งตัวเซ็กซี่ให้แฟนหัวร้อนเฮ้ย ก็ขอขอบคุณ supporter นะคะ supporter คนล่าสุดขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบว่าสนับสนุนช่อง Aunny TV ของเราขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะทุกคนเดี๋ยว คือยังไงเออแกล้งจักกี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเออสมน้ำหน้า ฉันไม่แคร์เธอหรอกเออ แล้วไงใครแคร์ใช่ไหมฮะ ไม่แคร์ค่ะทุกคน เออเดี๋ยวมันเต้นอ่ะเออเราแบบแบบไม่มีสำนึกอ่ะเรามาเต้นกันดีกว่าค่ะ แบบไม่มีสำนึกไงเออแล้วมันมาตามอ่ะเออแล้วคืออะไรอ่ะ มาตามให้มันได้อะไรขึ้นมาทุกคนเราก็จะแบบว่าไม่สนใจเออเหมือนที่เขาทำกับเราไงในเมื่อไม่สนใจเราเราก็จะไม่สนใจเขาเนี่ยค่ะ เออเราก็จะเต้นเออเฮ้ย ทั้งทั้งที่หัวโล้นแต่ก็มองจนเคิมเลย เออ เราไม่สนใจเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะหนีกัน หนีก่อนหนีก่อนเออ เราจะหนีก่อนหนีไปนั่งตรงเคาน์เตอร์บาร์กัน เออมีพื้นที่ให้ฉันนั่งไหมเนี่ย เออเราก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะเออ เฮ้ย ถ้าหากว่าเขามาฉันก็จะไปเออ เรามายืนจิบไวน์เท่ๆอยู่ตรงนี้ดีกว่า อ่าก็คนมันเซ็กซี่ก็ช่วยไม่ได้อะนะ ก็ฉันมันคนเซ็กซี่ไงเออ มาดูพิมพ์ว่าอะไร ไม่ชอบให้แต่งแบบนี้ แตกแบบนี้ เฮ้ย หมายความว่าอะไร ไม่ชอบให้แตกแบบนี้ เฮ้ย ความหมายมันคิดลึกนะเว้ย แตกอะไรอะแตกบ้าบอคอแตก เออ พิมพ์บ้าอะไรมาเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอเปิดไมค์ก่อนนะคะ มีความแบบสะใจ ก็ชอบให้แต่งตัวแบบนี้ไม่ใช่หรอ ชอบแบบสาวเซ็กซี่ไง ก็เลยแต่งตัวแบบเซ็กซี่มาให้ดู ไม่ชอบหรือไง ชอบไหม ชอบก็กดไลค์ดิ เออ กดไลค์ กดไลค์ ชอบที่รักก็กดไลค์ให้เขาสิคะ ชุดเนี้ยเขาซื้อมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะ ราคาแค่สองเพชรเอง ตัวเองดูสิ ชุดเนี้ยมันนมโตมากเลยนะ ตัวเองดูสิ เห็นไหม นมเป็นนมมาก ชุดมันนมโตอะค่ะ เห็นไหม เห็นความเซ็กซี่ของเขาไหมเนี่ย เออ เห็นไหมเนี่ย เขาเซ็กซี่ขนาดไหน โอ้ แล้วเขาก็แบบคืออะไร หัวร้อนค่ะทุกคน เออ แหละดูแบบน่าสงสารอ่ะ เออ แล้วไงอ่ะ ใครแคร์ก็เขาเซ็กซี่อ่ะ เออ เออ ก็หัวร้อนอีกแล้วอ่ะ เออ เออ ก็หัวร้อนอีกแล้วอ่ะ ยังก็ยังหัวร้อนอีกนะคะทุกคน เออ ก็คนมันเซ็กซี่อ่ะ ขอเซ็กซี่หนึ่งวันไม่ได้หรือไง <laughs> โอ๊ย อะไรคือจะจูบฉันเหรอ ขยับออกไปหน่อยสิ อึดอัดรู้ไหมเนี่ย ไม่อยากจะอยู่ใกล้อ่ะ โอ้ แต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาขอเชิญเพื่อนๆเขาแก๊งผู้ชายเข้ามาหน่อยไม่ได้หรอ เออ ไม่ได้หรอ แล้วเขาก็หัวร้อนอีกแล้วค่ะ โอ๊ย ไม่ชอบหรอ มีแฟนเซ็กซี่ขนาดนี้อ่ะ เออ ดูสิ เขาเซ็กซี่ขนาดเนี้ย ไม่ชอบหรอ ดูสิ ชุดเนี้ยมันเซ็กซี่มากเลยนะ เออ มันเซ็กซี่ เห็นไหม เห็นความเซ็กซี่ของเขาไหมอ่ะ ทุกคน เออ ทุกคน เรา เรา เราแลดูแบบ อ้าว เรา เราคือแบบเราสงสารแฟนเราแล้วอะ เออ เดี๋ยวเราขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะ ตัวเองเขาก็แค่แต่งตัวมาแซ่บๆเล่นๆน่ะ เขาก็แค่อยากแกล้งตัวเองอะ ทำไมต้องหัวร้อนขนาดนี้เขาขอโทษเขาขอโทษเออเขาขอโทษ อย่างอนดี เอออย่างอนเลยเขาก็แค่แกล้งเล่นเฉยๆน่ะ โอ้ยอย่างอนเขาเลยนะเดี๋ยวเขาเต้นให้ดู เออหยุดงอนหยุดงอนเออเดี๋ยวเขาเต้นให้ดูเออเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนชุดนะโอ้เขาจะไม่แต่งตัวเซ็กซี่แบบดีอีกแล้วเชื่อเขาดิ <laughs> ทุกคนแบบ เออ คือยังไงอ่ะมัน คือมันแบบมันแบบมันก็กึ่งสะใจอะไรแบบนี้อะเนาะเออไม่ชอบหรอไม่ชอบที่แบบ แต่งตัวเซ็กซี่แบบนี้อ่ะเออมันออกจะเซ็กซี่ดูสิดูตูดเขาสิ <laughs> เออทุกคนมันตลกมากอ่ะ อ่ะอ่ะงอนหายไปแล้วนะคะทุกคนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่าทุกคนคะเดี๋ยวเราจะทำการสร้างห้อง สาธารณะนะคะเพื่อทุกคนอยากเข้ามาร่วมสนุกมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่จะสร้างห้องสาธารณะ นะคะอ่า มาร่วมสนุกได้นะคะ อ่าหลังจากที่เราแกล้งแฟนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ มาเฮฮาปาร์ตี้กันค่ะใครที่อยาก เข้ามาร่วมสนุกนะคะก็มาได้เลยค่ะอ่า จัดปาร์ตี้ค่ะปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆก่อนที่เราจะ <laughs> ไลฟ์สดเสร็จนะคะ อ่าทุกคนทุกคนแบบเออพี่ก็อยากจัดงานประกวดนะแต่ประเด็นคือไม่มีงบในการให้ของรางวัลค่ะพี่ขอแบบ เก็บตังค์ก่อนนะ ขอเก็บตังค์ก่อนนะคะทุกคนแล้วพี่สัญญาว่าพี่จะมาจัดซึ่งตอนนี้มันมีงบไม่พอไงเออพี่ก็เลยแบบ เออยังไม่จัดอะไรแบบนี้นะคะ อ่าใครที่เข้ามาดูแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะเราอยากให้แกล้งจักกี้อะไรอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกเรารัวๆมาเลยเออ อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะว่าอยากให้แกล้งอะไรนะคะพี่ก็อยากจะแกล้งทุกวันเลยนะคะ โห เดี๋ยวพี่จะทำการออกไป ออกไปจากจากห้องนี้เนื่องจากตอนนี้หิวข้าวแล้วค่ะทุกคนไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะวันนี้ก็แกล้งจักกี้แล้วมีความสุขมากๆเลยค่ะเดี๋ยวเราต้องขอไปเคลียร์กับเขาก่อนนะคะก่อนที่เขาแบบเฮ้ยจะโกรธเราหายไปมากกว่านี้เนาะอ่า ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะจ๊ะ อ่า ก็ถ้าทุกคน เออ เฮ้ย ทุกคนตอนนี้คือ กล้องแบบถ่ายเซลฟี่ และดูเป็นคนดังมาก เออ และดูเป็นคนดังเกิน เฮ้ย อะไรจะประมาณนี้ เออ เออ สุดยอดไปเลยค่ะ เฮ้ย ใครที่แต่ง ใครที่แต่งตัวเซ็กซี่อ่ะ ไปยืนเต้นบนเคาน์เตอร์ดิ เออ มันโคตรแลดูแบบเออ ปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย เออ โคตรเซ็กซี่เลยอ่ะ ช่วงนี้ก็งบไม่พอนะคะ ก็ขออภัยทุกคนเดี๋ยวพี่จะขอไปเก็บเงินก่อน ถ้าพี่เก็บเงินได้แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็เนื่องจาก เอ่อ ก่อนวันคริสต์มาสเนาะ ก็ได้เติมแล้วแจกไปแบบเยอะมาก หมดเยอะมาก ช่วงนี้ก็ เออ ก็ขอเก็บเงินก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดกิจกรรมเนาะ แต่ก็จะพยายามมาไลฟ์สดบ่อยๆ นะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ยังไงก็อย่าลืมไปดูคลิปที่พี่ลงด้วยนะคะ อ่า สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะเล่นแอป Zepeto ยังไงนะคะ ก็ฝากด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ